ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมา วันนี้ ยามเช้า จะได้ยินเสียง ธรรมชาติ ที่ปลุกพวกเรากัน จะได้ยินเสียงไก่บ้างเสียงกบ เสียงเขียด ซึ่ง เราได้ยินเนื่องจาก ยามเย็นที่ผ่านมา ก็จะมีฝนฟ้าตกลง นะให้เรา ได้รับความร่มเย็น กันในยามเช้าๆแบบนี้ ก็จะมีบรรยากาศ เหมือน ฤดูหนาวนะ ทำให้เรา ได้น้อมธรรมชาติของชีวิตต่างๆ ชีวิตพวกเราที่อาศัย ธรรมชาติ แล้วก็น้อมธรรมชาติ เข้าหาตัวเราเหมือนกัน ธรรมชาตินั้นก็คือ ธรรมะ ธรรมะเป็นของกลางๆที่เราอยู่กับธรรมชาติ แต่ธรรมะนั้นก็จะมีหลายสภาวะที่เรา จะต้องหยิบขึ้นมาเปรียบเทียบกับธรรมชาติของชีวิตด้วยเหมือนกัน ตามประสบการณ์ชีวิต พวกเรา ก็เรียนรู้ การใช้ชีวิตร่วมกันในสังคมหมู่มนุษยชาติ ของพวกเรา แต่สิ่งสำคัญอย่างยิ่งทีเดียวที่เราจะต้อง เห็นคุณเห็นโทษ ของธรรมะหรือธรรมชาติต่างๆธรรมชาตินั้นจะให้สอดคล้อง แล้วก็มีความปลอดภัยมีความร่มเย็นเป็นสุขนั้น ก็จะต้องน้อม ถึงสิ่งที่เกื้อกูลซึ่งกันและกัน ผู้พูดเองก็อาศัยหลักธรรมชาติในการใช้ชีวิต นะร่วมกัน ธรรมชาติที่เราจะต้องเกี่ยวพันกันเบื้องต้นนั้น ก็คือสิ่งที่เป็นหมู่ญาติ ครอบครัว แล้วก็หมู่สังคมต่างๆนะที่จะใช้ชีวิตร่วมกัน มนุษย์เราต้องพิจารณาธรรมชาติจริงๆแล้ว ก็ต้องคู่กันระหว่างมีร่างกาย มีความรู้สึกนึกคิด สัมพันธ์อันดีต่อกันแบบไหนอย่างไร โทษภัยของธรรมะหรือธรรมชาติซึ่งเราไม่ได้เก็บรายละเอียด เข้าไปไว้ในใจของเรานั้น เราจะเป็นผู้ที่ขาด การพัฒนาทางใจของเรา การที่เราจะใช้ ธรรมชาติหรือธรรมะ เข้ามาพัฒนาทางใจนั้น ก็ต้องเลือก การพัฒนากัน หลากหลายในในชีวิตกระแสโลก หลายชาติหลายศาสนาก็คือธรรมชาติในการที่จะหาจุด ยึดเหนี่ยวทางใจ หรือจุดยึดทางใจ กันแต่ละกลุ่มแต่ละคณะสังคมต่างๆ แต่พวกเราซึ่งใช้ชีวิตแนวทางพุทธบริษัทสี่ ในพระรัตนตรัยก็จะใช้ธรรมะหรือธรรมชาติ นะที่เราต้องเรียนรู้การพัฒนาใจ คือการถ่ายถอนจิตใจ ไม่ให้เกิดการยึดมั่นถือมั่น ในขณะที่เรา กล่าวคำว่า เรียนรู้การถ่ายถอนการ ยึดมั่นถือมั่นนั้น จะต้องมีการน้อม อย่างไร การน้อมเพื่อถ่ายถอนออกไปหรือการน้อมเพื่อจะนำเข้ามาในใจของเราหรือนำเข้ามา ในเรื่องการใช้ชีวิตของเรา แต่การถ่ายถอนนั้น อาจจะดูย้อนแย้งกัน การถ่ายถอน การยึดมั่นถือมั่นทางใจ แต่สิ่งที่คู่กัน ก็คือตรงกันข้ามกัน หลักเกณฑ์ในพระรัตนตรัยนั้นหมายถึงเป็นผู้ที่รักษาธรรมชาติ คือความรักความเมตตา ความเอาใจใส่ ความขยันหมั่นเพียร ความมีระเบียบวินัยต่างๆ การเคารพการอ่อนน้อม นั่นหมายถึงเรา ใช้ชีวิตธรรมชาติ ที่จะให้สังคมที่เราได้ใช้ชีวิตกัน นั้นมีความสุขพอสมควร แล้วก็พัฒนาทั้งภายนอกคือร่างกาย พัฒนาภายในก็คือจิตใจที่มีความเมตตาต่อกัน เหล่านี้เป็นธรรมชาติ ในหรือธรรมะที่เราจะต้องน้อม คู่กันแนวทางพุทธบริษัทสี่ แต่สิ่งที่เราได้เห็นคุณประโยชน์อย่างยิ่ง ในการที่เราเรียนรู้ธรรมะ นั่นหมายถึงเรามีการพัฒนาตน ให้เกิดจิตใจที่ตรงกันข้ามกับร่างกาย ซึ่งเห็นร่างกายนั้นเป็นเรื่องของการพิจารณาธรรมะ ที่มีร่างกาย นะไม่เที่ยงกันทุกคน ร่างกายคือแปรปรวนเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา แต่จิตใจของเรานั้น นะก็เปลี่ยนแปลงเหมือนกัน นะแต่หากว่าเราใช้ใจของเราตามร่างกาย เราจะเห็นว่าการฟูหรือการปรารถนาภายนอก ก็มีช่วงเยาว์วัยท่ามกลาง พอถึงบั้นปลาย จิตใจของเราก็สับสนกับการพัฒนาร่างกายของเรา ถ้าเราสับสนถึงบั้นปลายนั้นเป็นเหตุอย่างยิ่งทำให้เราขาดจุดยึดจุดการคลายการ ยอมรับความเป็นจริงที่เราได้เห็นกันทั่วไป ธรรมชาติต่างๆซึ่งเราน้อมในพระธรรมคำสอน ก็เป็นเรื่องถ่ายถอนต่างๆนำไปสู่การให้นำไปสู่การเอาออก การเอาออกไปนั่นหมายถึงใจของเราถ่ายถอนการยึดมั่นถือมั่นอย่างเดียว แต่สิ่งที่เราได้ใส่กับกิจกรรมในจิตในใจของเราก็ได้เห็นธรรมชาติอันมีประโยชน์อย่างยิ่ง ของเราที่มีร่างกาย แล้วก็มีจิตใจ ซึ่งจะประกอบไปด้วยการพัฒนา การพัฒนาจิตใจนั้นจะต้องประกอบไปด้วยแนวทางของพระธรรมคำสอนรูปแบบ พระรัตนตรัย ก็จะต้องประกอบไปด้วยสติสัมปชัญญะ ก็คือการฝึกฝนให้มีสติ ในการเห็นธรรมชาติของตน เมื่อเรามีสติ เราก็จะฝึกฝนในเรื่อง การรักษาคุณงามความดีตามพระธรรมคำสอน ก็เรื่อง การรักษาศีลการเจริญสัมมาสมาธิ การเจริญสติ และการพิจารณาธรรมชาติให้เกิดปัญญาขึ้น ว่าทุกอย่างนั้นเป็นของที่ไม่คงที่ ทั้ง ภายนอกแล้วก็ภายในของพวกเรากัน พวกเราที่มีโอกาสได้พูดจากันในยาม เย็นๆยามค่ำ ซึ่งเรามีโอกาสนะแลกเปลี่ยนพฤติกรรม กันอยู่สม่ำเสมอนั้น การที่เรามีโอกาสมาแลกเปลี่ยนหลักเกณฑ์ของพระธรรมคำสอนนั้น หมายถึงเรา หาช่องทางแห่งความเหมาะสมของเรา ซึ่งเราจะเห็นว่าธรรมชาตินั้นประกอบไปด้วย การเจริญสองทางในหลักเกณฑ์พระธรรมคำสอน ก็คือเรื่องการภาวนา การภาวนานั้นนะทำให้เรา ป้องกันสิ่งที่เป็น ความเบียดเบียนตนและคนอื่น ก็คือตั้งใจที่จะยึดมั่นถือมั่นในศีลในสมาธิ ในการภาวนา ด้วยเหตุของการที่เรายึดมั่นในศีลยึดมั่นในสมาธิ และยึดมั่นในการภาวนารักษา ป้องกันไม่ให้เกิดการเบียดเบียนนั้น ก็เป็นเรื่องของการสั่งสมไปด้วยความเพียรต่างๆ แต่อีกอีกแนวทางหนึ่งนั้นนะก็เป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งของการที่มี สติปัญญาที่จะน้อมใช้ชีวิตของเรา ด้วยเส้นทางแห่งศีลสมาธิปัญญาเช่นกัน แต่จะประกอบไปด้วยการฝึกสติรู้จักภาวะของร่างกายตามความเป็นจริง และก็ให้รู้จักสิ่งที่เกิดขึ้นในใจตามความเป็นจริงของเรา สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่เราเป็นทางเลือกสองทางหลัก ของการพัฒนาจิตใจพัฒนาร่างกาย พัฒนาให้เกิดการยอมรับกับความเป็นจริงและก็สู่การถ่ายถอนออกไป นี่เป็นเหตุสำคัญอย่างยิ่งทีเดียวซึ่งเราจะต้องกล่าวคุณประโยชน์ของธรรมะ ให้พวกเรานั้น ตักเตือนตัวเราเองกัน อะไรที่เกิด หรือเข้าไปสู่ความแตกแยก เราจะรักษาศีลเพื่อจะไม่ให้เกิดการทำร้ายการเบียดเบียน ในการไม่เกิดความสุขกันอย่างแน่นอน ถ้าเราไม่รักษาศีลอย่างไรก็มีโทษมีภัย นะเหตุจากการแตกแยกความริษยาความโกรธความโลภความหลง ต่างๆเหตุเหล่านี้ที่เราได้กล่าวปริศนาว่า โทษภัยของการไม่มีธรรมะหรือไม่มีธรรมชาติ ของชีวิตเรา เป็นเครื่องตักเตือนพวกเราอย่างมาก ที่เราจะต้องรักษาธรรมะหรือธรรมชาติ ซึ่งเรานั้นยึดเหนี่ยวกันไว้ นะแต่ละชนชาติ นะก็ต้องมีหลักเกณฑ์ของนะเขาเรียกกำลังใจหรือศาสนา หรือธรรมะต่างๆ ก็เชื่อมั่นเหลือเกินนะทุกศาสนานั้นจะประกอบไปด้วยธรรมะแนวทางแก้ไขใจให้มีจุดยึดเหนี่ยว แล้วก็มีกำลังใจ หลากหลาย ต่างๆ ทีนี้เราต้องน้อม ของพวกเราชาวพุทธบริษัทสี่นั้น เป็นเครื่องตักเตือนตัวเราเสมอว่า ถ้าเราไม่มีธรรมะ เราก็จะเกิดความรู้สึกยึดมั่นถือมั่น เหตุจากการยึดมั่นถือมั่นก็เป็นเหตุของการผิดศีลเป็นเบื้องต้น เหตุที่ผิดศีลนั้นก็เป็นเรื่อง ขาดธรรมะในใจ การที่เรามีธรรมะในใจนั่นหมายถึงเรามีการควบคุมตัวตนของเรา จะเป็นภิกษุก็ดีภิกษุณีก็ดีอุบาสกอุบาสิกาก็ตาม เราใช้หลักสมทานศีลเพื่อจะนำพาให้เราไม่เกิดความแตกแยก และสิ่งที่เกิดประโยชน์อย่างยิ่งจากการรักษาศีล ก็เติมสมาธิตั้งมั่น ไปด้วย จะเห็นว่าสอดคล้องต้องกันอย่างยิ่งทีเดียวซึ่งเราเรียนรู้และเก็บรักษาธรรมชาติหรือธรรมะ เข้าไปไว้ในใจของเรา เหตุจากการที่เรารักษาก็ทำให้เรารู้จักหน้าที่ ไปด้วย ชีวิตของเรานะจะเป็นหญิงเป็นชายทั้งหลายนั้น จะประกอบความสำคัญไปด้วยต้องมีการสร้างความเพียรเพื่อจะรักษา แนวทาง ของจิตใจของธรรมชาติของเรา ที่มีร่างกายประกอบการพิจารณาคุณพิจารณาโทษ ต่างๆของการมีชีวิตร่วมกัน พวกเราทั้งหลายนั้นนะมีความเมตตากันได้อย่างไร มีการรู้สึกอยากจะให้อภัยอยากจะให้การแบ่งปัน อยากจะให้คุณประโยชน์ตนประโยชน์ต่อท่าน และสิ่งเหล่านี้ ปลูกฝังกันด้วยธรรมชาติของชีวิต การที่เราน้อมธรรมชาติหรือธรรมะนั้นหมายถึงชีวิตของเราก็ดี ชีวิตคนที่รักก็ดีคนที่เราไม่ได้พออกพอใจก็ตามนั้น ล้วนแล้วเราได้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลง ความยึดมั่นถือมั่นไม่ได้สืบทอดกันมาตั้งแต่อดีต ถึงปัจจุบันอย่างนี้ ก็ขอให้เราได้น้อมเสมอว่าถ้าเราไม่มีธรรมะนั่นหมายถึงเรา ไม่มีการน้อมระลึก เข้าถึงทานศีลสมาธิปัญญา กันอย่างแน่นอน สำคัญอย่างยิ่งทีเดียวซึ่งเราจะต้องมีความเพียรที่จะต้อง น้อมสู่คุณและโทษของการไม่มีธรรมะเอาไว้ในใจ เอาไว้ในการกระทำของเรา ส่วนใหญ่แล้วนะถ้าเราไม่ได้ น้อมสัจธรรมความเป็นจริงของพระธรรมหรือธรรมะ นั่นหมายถึงเรา เหินห่าง นะการผูกใจไปสู่ธรรมชาติหรือธรรมะ โทษภัยก็จะตามมาหาเรา ในเรื่องเห็นความไม่เที่ยง และเกิดการยึดมั่นถือมั่นป้องกัน โดยที่ความเป็นจริงแล้วความไม่เที่ยงต่างๆนั้น เราไม่สามารถที่จะป้องกันรักษาให้เกิดความเที่ยงได้ นอกเสียจากเราสร้างธรรมะเรามีธรรมะเพื่อจะให้เกิดการพัฒนาใจ ของเรา ถ้าเราไม่มีไม่ได้น้อมหรือฝึกฝนอบรมตัวเราเองให้มีธรรมะ หรือน้อมหาตัวเองนั้น เราจะไม่มีโอกาสที่จะทวนกระแสแห่งความเป็นจริงของธรรมชาติได้ ธรรมชาติที่เกิดทวนกระแสได้ก็จะต้องมีการฝึกฝนกำลังใจ หรือเรียกกันภาษาปฏิพฤติปฏิบัติว่าบารมี บารมีเราจะไม่ได้เหมือนบารมีในกระแสโลกทั่วไป บารมีบารมีของธรรมะหรือธรรมชาตินั้นหมายถึงการพัฒนาใจ ให้มีความรู้สึกยอมรับกับธรรมชาติของชีวิต กัน เมื่อใจของเรา เข้าสู่การเรียนรู้เข้าสู่การพัฒนา จนรู้จักธรรมชาติต่างๆจิตใจของเราก็จะมีความเปลี่ยนแปลง ทวนกระแสโลก ซึ่งโลกนั้นหมุนเวียนไปสู่ความ นะเขาเรียกหมุนเวียนไปสู่ความอยากมีอยากเป็น อยากได้อยากจะครอบครอง แล้วก็เกิดการยึดมั่นเหล่านี้ นะมากมายเข้าไว้ในจิตในใจ แต่ธรรมะหรือธรรมชาติที่เราเรียนรู้ในหลักเกณฑ์พระรัตนตรัย ก็หมายถึงเราเรียนรู้เรื่อง การเอาออกไป การคลายการยึดมั่นถือมั่น จนยอมรับกับธรรมชาติของสัจจะความเป็นจริงของชีวิตต่างๆซึ่งร่างกายนั้นมีความเจริญนะเติบโตขึ้นแล้วก็ล่วงโรยไปตามกาลเวลา นั่นหมายถึงเราไม่สามารถที่จะยื้อหรือเก็บรักษาสิ่งเหล่านี้ ให้อยู่คงกระพันถาวรต่อไปได้ แต่เราสามารถเปลี่ยนแปลงทวนกระแสได้ก็คือเรื่องกำลังใจ ก็จะมีความมุ่งมั่นมั่นคง เรียกว่ามีเป็น มีบุญและมีบารมี ถึงจิตถึงใจ ใจของเราก็จะเป็นกลางมากขึ้น เนี่ยเจริญไปสู่ความไม่หวั่นไหว กับธรรมชาติ ซึ่งเป็นไปของการ สูญเสียของการที่เกิดขึ้นได้มาเสียไป นั่นหมายถึงใจอยู่กับธรรมชาติมีคุณประโยชน์ทางด้านกำลังใจหรือบารมี ซึ่งเราเห็นธรรมชาติเกิดขึ้นตามความจริงของหมู่สัตว์หมู่มนุษย์ในโลก พวกเราทั้งหลายที่ ไม่ได้น้อมสัจธรรมหรือธรรมชาติหรือธรรมะ เข้าไปไว้ในใจสิ่งเหล่านี้ก็จะไม่เกิดขึ้น นั่นจึงเกิดความ แข่งแย่งเบียดเบียนประทุษร้ายกันมากมาย นั่นหมายถึงเราไม่มีธรรมะไม่มีธรรมชาติซึ่งพยุงรักษา ก็ทำให้เกิดการจาบจ้วงล่วงเกินเบียดเบียนกันทั้งร่างกายเบียดเบียนทั้งวาจา แล้วก็เข้าถึงการเบียดเบียน เสริมขึ้นในใจอีกด้วย นั่นหมายถึงมีโทษมีภัยอย่างยิ่งทีเดียว เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นเครื่องตักเตือนตัวเรา ถ้าเราจะเรียนธรรมะเรามีธรรมะเราจะให้การเคารพนอบน้อม ด้วยกายวาจาใจของเรา การสำรวมกายวาจาใจก็เป็นเรื่องเรียนรู้เรื่องธรรมะหรือธรรมชาติ เกิดการระลึกเกิดการระวังนะไม่นำสิ่งที่เป็นคุณประโยชน์อย่างยิ่ง นำมา เบียดเบียนมามาเหยียบย่ำมาแข่งขันเพื่อความแตกแยกกัน แต่เราใช้ธรรมะน้อมเข้าหาการแก้ไขจิตใจ ก็ไปสู่ความสามัคคีมากขึ้น พูดจากันนะปรึกษาหารือและให้กำลังใจ นะเพื่อจะให้เรานั้น เก็บรักษาธรรมะหรือธรรมชาติกันต่อไป พวกเราทั้งหลายเห็นโทษอย่างยิ่งณปัจจุบันกาลที่เราเห็นความแข่งขันความริษยา ความประทุษร้ายกันจนขาดศีลขาดสมาธิ ขาดปัญญาเนี่ยเห็นกันมากมายในยุคปัจจุบัน แล้วมีโทษมีภัยอย่างมากทำให้ตัดรอนวิถีชีวิตของตน ไปสู่ความตกต่ำลง ไม่ได้มีความเจริญงอกงามขึ้น ความแตกแยกเกิดขึ้นในหมู่ชนใดนั่นหมายถึงความล้มเหลว นะ ไม่ได้เกิดความสมบูรณ์เกิดความสุขความเจริญประการใด ก็ได้มีโอกาสพูดจากันอยู่สม่ำเสมอว่า สิ่งใดก็ตามถ้าหากว่าเราสามารถยึดหลักเกณฑ์ของพระธรรมคำสอนหรือของธรรมะ เอาไว้ในใจของเรานะจนกระทั่ง ควบคุมตัวเองได้ ก็จะไม่เกิดการประทุษร้ายกันนะก็จะเกิดแต่สิ่งที่เป็นมงคลอย่างยิ่งก็ในเรื่อง มีจิตใจที่ดีขึ้นมีเมตตาต่อกันมากขึ้น และมีความขยันหมั่นเพียรมีความละอายต่อบาป ต่อกัน พวกเราทั้งหลายนั้นจะต้องน้อมหรือไม่ของการที่รักษาพระธรรมคำสอน ถ้าเราเห็นคุณเห็นโทษ เห็นประโยชน์ต่างๆนั่นหมายถึงเรา เรียนรู้เรื่อง การควบคุมตัวเอง ไม่ละเมิดตนและคนอื่นนั่นหมายถึงเราเป็นผู้ที่มีธรรมะเอาไว้ในใจ เอาไว้ในการกระทำด้วยกายด้วยวาจาของเรา ธรรมะนั้นเป็นของที่อ่อนโยนเป็นของที่มีคุณค่าของการดำเนินชีวิต ทำให้ชีวิตจิตใจของเราอยู่รอดปลอดภัย ไม่เกิดการประทุษร้ายกัน เพราะสิ่งเหล่านี้จะต้องมีความเพียรในการที่มุ่งมั่นสู่ความพอดีของชีวิต โทษภัยของคำว่าไม่มีธรรมะนั่นหมายถึงเราขาดที่พึ่งทางใจ ทำให้เราเกิดความหลง ยึดมั่นถือมั่นจนเกิดเหตุของความโกรธ เกิดเหตุของความริษยา ต่างๆเหล่านี้ เกิดเหตุของความโลภอยากได้อยากมีอยากเป็นอยากได้ครอบครอง จึงได้คิดจึงได้กระทำสิ่งที่ผิดต่อศีลธรรมกัน นั่นเหตุสำคัญอย่างยิ่งคือโทษภัยอันร้ายแรง และทำให้ไม่เกิดความมั่นคงของชีวิต ทำให้เกิดการประทุษร้ายกันเพิ่มขึ้น อย่างไรก็ตามสิ่งเหล่านี้จะต้องน้อมเพื่อทำการแก้ไขหรือไม่ ขอให้เราได้น้อมนะผู้เรียนรู้ผู้ประพฤติปฏิบัติในพระธรรมคำสอน ก็จะเน้นเรื่องราวมานำมาสู่การเรียนรู้แก้ไขจิตใจของตน จนกระทั่ง เราจะให้ความรู้สึกทันกับสิ่งที่เราจะต้องพูด จะต้องกระทำจะต้องเรียนรู้ความเป็นจริง ของธรรมชาติชีวิตกันหรือไม่ นะก็มีโอกาสนำมาพูดจากันพอสมควรในยามเช้าๆกับธรรมชาติซึ่งเราสามารถได้ยินเสียงเขียดเสียงกบ เสียงไก่ขันต่างๆเหล่านี้ ก็ให้เราได้น้อมถึงความเป็นธรรมชาติของชีวิต เห็นโทษเห็นภัย กันหรือไม่ ในความที่เรามีชีวิตแต่ละวันนั้น ถ้าเราไม่ได้สร้างบุญสร้างบารมีเอาไว้ นะใจของเราก็จะไหลไปสู่ที่ต่ำตามที่ร่างกายเราเป็นไป นะทำให้เราได้ขาดตกบกพร่องไม่ได้มีโอกาสมีบุญวาสนา ที่จะได้สร้างกำลังใจที่ดี นั่นเอง ก็พอสมควรกับเวลาขอน้อมนำคุณงามความดีในพระรัตนตรัยมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดาครูบาอาจารย์และคุณของคุณงามความดีในพระรัตนตรัย นะ จงบันดาลให้พวกเราทั้งหลายนั้นเจริญไปด้วยศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้าจากผู้พูดประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีครับ